อาชามถามนิดนึงว่าล่าสุดแบบว่ามีคนมาดามใจเราแล้วเป็นหนุ่มหมอทหาร
ค่ะพี่ ฮะ
เออ
ไม่มี
อ่ะไม่มีกันไปดูเขินจังเลย
เออ
อะไรนะคะ ก็มีเป็นเพื่อนๆกันไปหมดทุกคนเลยค่ะ
อ่า
ก็มี
เออ
เป็นหมอหรือเปล่าเอ่ย
เพื่อนชำก็มีทั้งเพื่อนหมอทั้งเพื่อนทหารทั้งเพื่อนนายแบบเพื่อนพระเอกทุกสิ่งอย่างมีหมดพี่
ล่าสุดมันเหมือนแบบว่ามีภาพหลุดมาเป็นแบบว่าเรากับหมอทหารอะไรเงี้ยเออมีหนังสือเขียนแซว
คนเขาบอก
ไม่มีหรอก
เออ
อืม
มีได้ไปไหนมาไหนยังไงกับคนในเครื่องแบบพวกนี้ไหมครับพี่
ไม่มี ก็มีอยู่แล้วคือเป็นเพื่อนกันไปหมดเลยอะค่ะไม่ได้ว่า
คนที่คุยที่มา
เพื่อนชำเป็นหมอก็เยอะอยู่นะแหมเห็นเรียนนิเทศอย่างเงี้ย
เออคนที่คุยที่มา
เออ
คนที่คุยที่มาวินที่สุดตอนนี้คือเป็นหมอทหารด้วยหรือเปล่าเออ
เป็นเพื่อนกันไปทุกคนค่ะยังไม่ซีเรียสกับใครค่ะ
อืม
อืม
อืม เออที่พิเศษสุด
พิเศษไหมก็ มันยังไม่มีอ่ะพี่ถ้ามีเมื่อไหร่เราจะบอกค่ะแต่ตอนนี้คือยัง
ๆติดอะไรอยู่คะทำไมถึงยังไม่หาหรือว่า
ตอนนี้คืออยากจะอยู่คนเดียวไปก่อนแล้วก็ไม่อยากจะซีเรียสไม่อยากจะเริ่มอะไรกับใครอะ
อืม
อืม
แล้ว ปิดใจตอนนี้แล้วก็ถ้าจะคุยก็คือคุยเป็นเพื่อนใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาคุยกับชามตอนนี้นะก็คือจะต้องเป็นเพื่อนกันมานานมากๆแล้วอะ
อืม
อุ้ยไม่ซีเรียสอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคือมันขึ้นอยู่กับว่าใครคุยกับชามมาตั้งแต่เด็ก
อืม
อันนั้นนะคะสำคัญที่สุดคือคนที่รู้จักชามตั้งแต่ก่อนเข้าวงการคือจะเป็นคนที่เข้าใจชามมากที่สุด
อืม
อืมแล้วหมอทหารนี่คือคุยมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าเอ่ย
ขอบคุณนะ
<laughs>
ก็เป็นเพื่อนกัน
อ่าอ่าอ่า
มาตั้งแต่โห14แล้วตั้งแต่ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยอ่ะพี่
อ่า
แนวโน้มมีไหมครับ
โหพี่คนเรามันเป็นเพื่อนกันมาตั้ง10 กว่าปีแล้วอะเนาะ
อ่
เออ
ก็
า
มันก็ยังเป็นเพื่อนกันต่อไปค่ะ
อ่า
โอ้ยพี่เขาเป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
อืม
แต่ถือว่าเป็นคนที่สนิทที่สุดในตอนนี้ป่ะคะ
สนิทมานานแล้วนะสนิทมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการตั้งแต่ก่อนประกวดตั้งแต่เป็นเด็กแล้วอะค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
ก็ยืนยัน
ยืนยันว่าเป็นเพื่อน
อ่า